สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7บริษัท ทริปเปิ้ลทู จำกัด เกมพันหน้า เอื้ออาทร
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณตีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเกมพันหน้าเอื้ออาทรครับ เจอกันทุกวันอาทิตย์
โอเคจ้า
พร้อมกับสาวๆ 4-5 ท่านมาลุมล้อมเราอยู่นี่
ตอนรายการของเราก็เป็นคนที่มีความสามารถเขียนจดหมายเข้ามาโทรศัพท์เข้ามาสมัครเข้ามาทางอีเมลก็ได้ขอให้มีความสามารถมีสิ่งของที่อยากได้ความสามารถของคุณเหมาะสมกับสิ่งของคณะกรรมการของเราตรงนี้ตัดสินให้เลย
ครับ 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 แค่นั้นเองนะครับ
นะวันนี้น้องๆครับมาจาก
จากโรงเรียนกุณฑีรุทธารามวิทยาคมครับ อยู่ในแท่นของโอเมทิสคอลเลเจนเปปไทด์ ช่วงนี้ครับช่วงนี้
ดาราเอื้ออาทร
มาแล้ว
พบเลยครับแก๊งแมวเหมียวครับเชิญ
โอ้โห
ต้องขอชื่นชมว่านี่ไงผมบอกแล้วแก๊งแมวเหมียวนี่ทางฝั่งของคุณท็อป
สวัสดีครับ ครับ อาทิตย์ที่แล้ว
นี่
ได้ประสบความสำเร็จแล้ว
มูลนิธิโรงพยาบาลเจ้าพระยา
สมเด็จเจ้าพระยาได้ไปแล้ว
โดยเฉพาะอาทิตย์ที่แล้วนี่ต้องยกให้คุณจตุรงค์เลยนี่
เน่ จตุรงค์ล้างตาสำเร็จโดยเฉพาะยิ่งชนะเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์
คนนี้ นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เขาภูมิใจมากนะเขาภูมิใจมากนะคุณ
ไม่เป็นไรครับเพราะว่าเราเอาเงินเขาอยากเอาเงินได้มากเท่าไหร่เอาก็ไปทำบุญ
ชนะขาดวิ่ง
ใช่
เราไม่ได้มาอันนี้หรอก
ของคุณมูลนิธิอะไรเหมือนเดิมเหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิม
มูลนิธิพิทักษ์ตาประชาชน
ถูกต้องครับเป็นมีหน้าที่หลายๆคนก็อาจจะดูเอ๊ะตกลงเขาทำอะไรกันแน่นะ
อะไรกันแน่
พิทักษ์ตา
ดวงตาประชาชน
ดวงตาประชาชนนี่รักษาผู้ที่
เขาเรียกว่า
เขาเรียกว่า
ต้อจกต้อ
ไม่มี
ดวงตามีปัญหาเกี่ยวกับ
ลมต้อหินต่างๆ
มองไม่เห็น
ต้อหินต้อกระจกมองไม่เห็น
บางทีอยู่ไกลไม่สามารถจะมารักษาที่โรงพยาบาล
ครับ
เขาจะมีหน่วยเคลื่อนที่ไป
ที่แบบว่า มีหน่วยเคลื่อนที่ครับ
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วออกไปไง
เป็นไงฮะ
โอ้โหยายมาต่อว่าผมพวกยาย
ว่าเรื่องอะไร
ทำไมอ่ะ
ทำไมรักษาแต่ตาทำยายทำไมไม่รักษา
บอกเขาไม่ใช่ครับไม่ใช่ตายายไม่ใช่ตาพ่อของแม่ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
ทั้งตาทั้งยายรักษาได้
หมายว่า ทั้ง
ลูกตา
ดวงตานี่ดวงตา
ลูกตา
ดวงตาอย่างงี้นะแต่วันนี้ก็คงยังคงอยู่
เหมือนเดิมครับ
นะครับ
ของเขาตาไปแล้วใช่ไหมคะของทางดิฉันเป็นหู
ครับ ต้องเปลี่ยนแล้วนะคราวนี้คุณต้องเปลี่ยนแล้วนะ
หูค่ะ
เอาหูโอเค
เป็นหูอ๋อมีด้วยเหรอ
อ้าว หูมีค่ะ
อ๋อเหรอ
มูลนิธิอนุเคราะห์คนหูหนวกในพระบรมราชินูปถัมภ์ โอ้อันนี้ก็ต้องไปช่วยหรือช่วยตั้งแต่แรกเกิดเลยนะคะสำหรับเด็กที่บกพร่องทางหูอ่ะ
นี่บอกว่าเด็กบางคนนะเกิดมานี่ไม่ได้ยิน
บางคนมาเกิดมาไม่ได้ยิน
โอ
ไม่ได้ยินเลย
ลูกเลี้ยงลูกไปธรรมดาเนี่ยเด็กเนี่ยนะเด็กทารกเนี่ยเด็กทารกเนี่ยคุณไปดู
้
ครับ
คือบางทีพอเราเรียกปั๊บเขาจะหันมามองเด็กคนนี้กว่าเราจะรู้ว่าเขาไม่ได้ยินเมื่อประมาณผม
จะ
โตแล้ว
ไม่ต้องมีขวบกว่านะ
ขวบกว่า
เขาเริ่มพูดแต่ไม่พูดสักทีเนี่ย พ่อแม่ถึงเริ่มสงสัยไงว่าเฮ้ย
ว่าเอ๊ะหูเป็นไร
อ๋อลูกหูแล้วเป็นไรเปล่า
เด็กคนนี้ ทำไมไม่พูดสักทีไปหาคุณหมอคุณหมอถึงได้ตรวจพบว่าเฮ้ย
หูไม่ได้ยิน
หูไม่ได้ยิน
ก็กลายเป็นคน
ต้องบอก
อันนี้ช่วยเลยมูลนิธิ
ใบ้ไปอย่างนั้นอ่ะ
ใช่เพราะว่าพอไม่ได้ยินก็พูดไม่เป็น
เนี่ย
พูดไม่
ใช่
และมูลนิธินี้ช่วยนะคะทั่วประเทศเลยมีนักเรียนเนี่ยนะคะในโรงเรียนที่หูหนวกเนี่ย21โรงเรียน
ได้
ใช่ครับ
ช่วยโดยไม่มี
อ๋อ
ในเครือข่าย
เงื่อนไขในเครือข่ายแล้วก็เขาบอกว่าพ่อแม่ผู้ปกครองถ้าเกิดว่าต้องการเครื่องช่วยฟังก็จะมาเบิกแต่มูลนิธินี้แหละค่ะมูลนิธิอนุเคราะห์คนหูหนวก
ฮะ อ๋อ
ไม่ใช่แค่เด็กอย่างเดียวคือต้องเป็นผู้ใหญ่ด้วยใช่ไหมหู
ผู้ใหญ่ด้วยแล้วก็ไม่จำกัดเพศอายุแล้วก็ไม่จำกัดเชื้อชาติด้วยค่ะ
นี่
ถ้ามีปัญหาก็ไปหาได้เลย
ก็มาได้เลย
ดีทั้งสองมูลนิธิ
ครับครับว่าอย่างนั้นเถอะ
โอเควันนี้ใครจะได้ไปนั่นเอง
ครับ
นะฮะเดี๋ยวเชิญประจำที่ครับ
เยอ
แจ็คมาเหนืออย่างที่บอกครับเป็นช่วงของดาราเอื้ออาทรเพราะนั้นมีพี่ๆน้องๆดารามาช่วยกันสะสมเงินรางวัลด้วย
ะ ครับผม มา ครับผม
นะฮะทั้งสองฝ่ายวันนี้สี่ท่านด้วยกันครับน้องมุกดาเสนาหอยน้องปุ้มและแจ๊คไรเดอร์
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวพี่ๆน้องๆดาราทั้งสี่ท่าน
ครับ
ครับ
นะฮะรับเชิญมาเดี๋ยวช่วยกันสะสมเงินรางวัลให้ก่อน
ครับ ครับ
ครับผม
นะฮะวันนี้มีมาสองมูลนิธิมูลนิธิหนึ่งของทางด้านพี่ไทยนะครับเป็นมูลนิธิพิทักษ์ดวงตาประชาชน
ค่ะ
ครับ
อีกฝั่งหนึ่งทางพิการทางเขาเรียกอะไรด้อยสมรรถภาพทางด้านหู
หู การได้ยิน
คุณท็อป
การได้ฟัง
การได้ยิน
มูลนิธิอนุเคราะห์คนหูหนวกในพระบรมราชินูปถัมภ์
คุณท็อป ครับ
สองมูลนิธิด้วยกันอ่ะคุยก่อนแจ็คไรเดอร์
ครับ
แจ็คไรเดอร์ครับผม
ทำไมแจ็คไรเดอร์
โอ้โห
ทำไมถึงชื่อเป็นแจ็คไรเดอร์แจ็คพี่โอเคสมัยก่อนเป็นแจ็คแฟนฉันมันไม่ดังนึงไงหรือว่าอะไร
เป็น กะ
คนละคนครับ
ช่วงแรกเป็นแจ็คแฟนฉันแล้วรู้สึกอ้วน
คนละคน
ครับผม
<laughs> เขาไม่ลดแล้วเขาลดแล้วแจ็คแฟนฉันเขาลดแล้ว
ฮะ ลดแล้วอ๋อตอนนี้ผอมกว่าผมอีก
คืออะไรแจ็คไรเดอร์
แจ็คไรเดอร์เป็นชื่อตอนที่ใช้จัดรายการวิทยุครับ
ทำไมฮะ ทำไม
อ๋อ
แรกๆเป็นวิทยุที่เขาแบบมีถ่ายทอดสดภาพด้วย
อ๋อ
ก็เลยแต่งตัวเป็นยอดมนุษย์และจัดรายการเรียกตัวเองว่าแจ็คไรเดอร์
อ๋อ โอเค
จริงๆอยู่ในผมทำงานเขาบ่อยผมจะเรียกเขาสั้นๆว่าแจ็ค
ครับ
ว่า
ไล
แจ็คไร
แจ็คไล
แจ็คไล
อะไร
ครับผม
แจ็คไรแจ็คไร
ตอนนั้น แจ็คไลฮะ
แจ็คไร
แจ็คไล
ไม่งั้นเนี่ยเพื่อนผมไม่ได้เพราะเพื่อนผมชื่อจัน
แต่งตัวเป็นยอดมนุษย์ไรเดอร์ไม่ได้
ครับ
ไม่ได้
เลยนะ
ไม่ได้
เพราะจะกลายเป็นไเลย เอาว่ารายการอะไร
ตอนนี้ก็ถ่ายละครอยู่ครับเรื่อง
อ๋อมี
อ๋อ
ผู้ป่วนกวนกวนผี
ละคร อ๋อ
โอเคเป็นละครไหมทุกวันไหม
นะฮะ เฮฮาช่วงเสาร์อาทิตย์ครับ
มีทุกวัน เสาร์อาทิตย์เฉพาะวันเสาร์อาทิตย์โอเคดูผลงานเขาได้
ครับผม นะเดี๋ยวรอติดตาม
น้องปุ้มนี่เจอทุกวันเลยนะ
ต้อง
ครับผม
ทุกวัน
เจอตอนเช้าๆค่ะจันทร์ถึงศุกร์ตอนเช้า
จันทร์ถึงศุกร์
สุกฮะ
อะไรนี่
จันทร์ถึงสุดถูกแล้ว
ฉันถึงสุดแล้วฮะ
จันทร์ถึงสุดเลย
อย่าพลาดนะ
อะไรคะ
คือวันจันทร์เนี่ยเป็นหลวงพ่อดูอยู่
อย่าพลาด ใช่ครับ
เป็นวันจันทร์ถึงจะสึก
อย่าพลาด
วันจันทร์ถึงจะสึก
มารายการนี้อย่าสไลด์อย่าอย่างนู้นอย่างนี้
ไม่ได้เลยไม่ได้เลยจันทร์ถึงศุกร์สนามข่าวเจ็ดสี
อ่ะ
แล้วก็จัดรายการคู่กับพี่หอยด้วย
ใช่ ไหน
สนามข่าวบันเทิง
อ๋อ
แล้วนอกจากนั้นก็มีฝนฟ้าอากาศพยากรณ์อากาศอยู่
มีงานฮะผมมีงานฮะ ครับผมมีงานฮะ
ส่วนใหญ่แล้วฝนฟ้าอากาศเราไปได้ข้อมูลจากตรงไหนมาฝนฟ้าอากาศเนี่ยคือเขาส่งมาเอง
แน่นอน โอ้ ไม่ค่ะไม่มีทางกรมอุตุเนี่ยเขาก็จะมีอัปเดตข้อมูลอยู่แล้วเราก็ต้องเข้าไปศึกษามามีมาให้
กรมอุตุ เขามีมาให้ว่างั้นเถอะ ไม่ใช่ว่าเช้ามาเราไปเดินดู
แล้วก็พูด
แล้วก็ไม่ใช่ว่า
ตามบรรยากาศ
ไม่มี
เช้ามาตื่นมาก่อนเลยตี 5แล้วไปรายงาน
เอ๊ะจะพูดอะไรดีเอ๊ะจะพูดอะไรดี
วันนี้นะคะเดี๋ยวฝนจะตก
อาศัย
70%
ไม่ได้ไม่ได้ข้อมูลนี่เชื่อถือได้แน่นอนเป๊ะค่ะแต่ว่าเราก็เพิ่มให้มันดูสนุกสนานมีสีสันมากยิ่งขึ้น
ไม่มีนะ ข้อมูลจริงนะ
แล้วตอนนี้
เราอยากให้คนสนใจ
อ๋ออันนี้สำคัญเดี๋ยว
อะไรฮะ
น้องเขายืนนิ่ง
ยังมา เดี๋ยวไม่ยังไม่ถึงคิว
น้อง
น้อง
เขา
ไม่น้องเขายืนเอาไงดีเนี่ยมาจากนี้
มุกดา
เขาไม่ค่อยคุยกับใครแล้วนั่งอยู่หลังเวทีนั่งนิ่งเลย
มุกดาไง น้องมุกดาน้องมุกดาอายุเท่าไหร่ลูก
แล้วพี่เป็นตลก 20ค่ะ
20
นี่เขาเกิดมาคู่ผม
ไอ้ช่วงที่ผัด
เดี๋ยว
อะไร
อะไรเกิดมาคู่คุณ
เขาเกิดมาคู่ผมผมชื่อ
ทำไม หอย
หอย
นี่
มุกดา
หอยมุก
บ้า
เดี๋ยว แค่นี้ก็เอาเหรอ
มันจะ
เดี๋ยวไม่ใช่ ยังไม่เข็ดอีกเหรอ ยังไม่เข็ดอีกเหรอ
แล้วน้องมุกดาเขาเพิ่งมีละครจบไป
ละครอะไรลูก
อ้าวเหรอเรื่องอะไร
บทบาทขมิ้นกับ
อ๋อ
เป็นนางเอกมากๆคือแบบว่าสวยแสนหวานมาก
เหรอ เฮ้ยนางขมิ้นกับปูนนางเอกเป็นบ้าผมจำได้
ไม่ใช่
นางเอกเป็นบ้า
ไม่หมายถึงว่า
หนูเป็นปารมีน้องเล็ก
เป็น
บทบาท
ค่ะ
บารมี
ใคร
เขา
ปารมีน้องเล็ก
ปารมีไม่ใช่นางเอกไม่ใช่นางเอก
ที่อยู่ที่ได้คนข้างบ้านใช่ป่ะ
ใช่
เน่ จำได้คนข้างบ้าน
เดี๋ยว
ตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่เด็กแอบส่งดอกไม้ไอ้ผู้ชายอยู่ข้างบ้าน
อ๋อ อ๋อ
ไปแหวกรั้วไว้เลยคุณมุกดา สายส่งเป็นเพราะเป็นปู่
เน่
สายส่งว่าเฮ้ยทำอะไรกันเนาะ โอ้ติดละครนะเนี่ย
ใช่
โอ้
อะไรมึงอะไรอ่ะ
ผมว่าพี่กิ๊กเด็กๆไม่มีใครเล่นด้วย เป็นเรื่องเป็นตุเป็นตะ
เดี๋ยวเล่นเกมแข่งขันครับพี่ครับ
เชิญ
เล่นเกมแล้วนะ
เดี๋ยวร่วมกันสะสมเงินรางวัลแล้วจะให้มูลนิธิแต่แบ่งออกเป็น2ทีมทีมท็อปหรือทีมไทย
ครับ
ทีมไหนชนะ ก็ได้ให้มูลนิธินั้นไป มูลนิธิพิทักษ์ดวงตาประชาชนส่วนของคุณ
มูลนิธิอนุเคราะห์คนหูหนวกในพระบรมราชินูปถัมภ์
โอเควันนี้เราเล่นเกม สูบลูกโป่งโอเค
แจ็ค
เกมของเราเรียบร้อยแล้วนะครับนี่คือเครื่องสูบลูกโป่งเห็นไหมอย่างนี้ปั๊บปั๊มลมลงไปลมจะไปดันลูกโป่งลูกโป่งขยายขึ้นโป้งแตกผ่านไปหนึ่งอัน
ครับ
ไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยอันละ200ลูกละ 200ลูก200
โอ้
บาท
ก็โอเคก็โอเค
โอเคหนึ่งลูกหนึ่งคะแนน
ครับ
แต่ละทีมทำได้กี่คะแนนว่างั้นรวมฮะรวมนะฮะ
ถ้าเกิดว่าใครทำหมดทั้งหมดเลยนะภายใน 30 วินาที 2,000 เลย
ใช่
2,000 เลย
โอเคนะวิธีการง่ายๆนะครับ
ครับผม
หนึ่งลูก200หนึ่งลูก200ทำไปแตกลูกหนึ่งถูกว่าลูกนี้เราคิดว่าโอ้โหไม่เอาละเปลี่ยนลูกข้าม
ได้
สุดท้ายเวลาหมด30 วิได้กี่ลูกคูณ200เข้าไปเลย
ครับผม
นะง่ายๆนะฮะเอาหัวหน้าทีม
ไปเลยก่อนเลย
เล่นก่อนเลยเหรอเอาเล่นก่อน
โอเคเล่นก่อนเล่นก่อนส่งใครส่งใคร
ส่งป้าเลย
เอาพี่ก่อนนะ
ไม่ได้ป้า
โชว์ก่อนโชว์ก่อน
อะไรที่ไม่ดีให้ป้าทำก่อน
โอเคทุกคนถอยทุกคนถอยเอาละ เป็น ป้าโชว์เดียว
โอเค
ดึงขึ้นสูงๆนะแล้วก็กดลงไม่ใช่ทีๆไหม
รู้เรื่อง
เทคนิค เทคนิคดีเทคนิคดี
พร้อม30 วินาทีครับท็อป ดารณีนุชจากทีมของคุณท็อปพร้อม เริ่ม
<laughs> คุณท็อปหัวหน้าทีมขออาสาเล่นเป็นคนแรกเลยครับแต่ว่าจะนำทีมชนะได้หรือไม่แล้วก็จะสะสมเงินไปได้เยอะขนาดไหนเดี๋ยวกลับมาเอาใจช่วยคุณท็อปกันต่อสักครู่ครับ